ซักแล้วโอ้ขอโทษรองเท้าซักเมื่อคืน
มื่อนี้ผมสิมาซ่อมเครื่องซักผ้านะครับนี่ซัมซุงนะครับนี่ มาเบิ่งอาการเสียนะครับ นี่ครับอาการขึ้น ดี อี นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทำการแกะฝาหลังนะครับนะบัดนี้ อืม ครับตัวนี้ผมก็แกะฝาหลังนะครับแกะฝาหลังออกมาผมเจอนะครับเมื่อกี้นี่ลืมถ่ายนะครับนี่สายสายขาดตรงนี้นะครับ สายขาดตรงนี้นี่ที่มันเสียบเข้านี่นะครับสายขาดตรงนี้นะผมพันผมต่อแล้วผมทันพันประเทศไปแล้วนะครับเมื่อกี้ผมลืมถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด วัดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับว่าสวิตช์มันแตกไหมนะครับก่อนที่จะเสียบสายแล้วก็จะลองเครื่องให้เบิ่งนะครับผมแต่ว่าอาการขึ้น ดี อี เนี่ยเกิดจาก ฝานะครับเกิดจากฝาสวิตช์ตัวนี้เสียหรือว่า สวิตช์เสียหรือสายขาดนะครับต้องต้องเช็คให้ดีๆนะครับตัวนี้มันโดนงูกัดสายนะครับมีมีรอยรอยแทะนี่ครับนี่ เดี๋ยวผมขอเช็คตัวนี้ก่อนว่าเอามิเตอร์มาวัดก่อนนะครับนี่ มิเตอร์มาวัดครับแล้วก็ ถ้ามันใส่ได้ผมก็จะ เสียบแล้วก็ test ให้ให้ดูเลยนะครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นี่สายขาดตรงนี้นะวันนี้ผมจะทำการ test นะนะเสียบปลั๊กแล้วนะครับผมเนี่ยจะ test แล้วนะจะขึ้นบ่ มาแล้วกดสตาร์ทนะครับปึ๊บ ทำงานไหมอ่าทำงานแล้วนะครับ
อืม
ทำงานได้แล้วนะครับนี่พอน้ำมันมันยังนี่อยู่นะ
เออทำละเออทำละอืม
นี่สาเหตุเกิดจากสวิตช์ฝาถังนะครับสายสวิตช์สายสวิตช์ฝาถังเสียนะครับ
อืม
หรือว่าตัวสวิตช์เสียเองมันก็เป็นอาการขึ้น ดี อี อ่ะสมมติว่าผมเปิดฝานะครับมันจะขึ้น ดี อี นะครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับนี่
อืม
นี่ครับฝาถังเนี่ยอ่าเราปิดไปปุ๊บเหมือนทำงานตามเดิมนะครับนี่ เรียบร้อยใช้งานได้นะครับตอนนี้ เหลือแค่น้ำบไหลแห้งเนาะ
น้ำน้ำแห้ง
โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำแล้วกันผมจะลองอ่าปล่อยน้ำอ่าปล่อยให้น้ำเข้าเข้าถังใหม่นะครับ ผมก็จะหยุดนะครับผมก็จะสั่งให้มันปล่อยน้ำนะครับ
เอาน้ำไปไปไป งูนะมันอยู่ไหนวะ
ฮะ
งูอยู่ไหนวะ
หูมันเนาะ
งูอยู่ไหนวะ
โอ้เดี๋ยว
เอาออกเลย
อ่ะวันนี้ผมจะทำการ ปล่อยน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำเข้าใหม่เพราะว่า รู้สึกว่าน้ำเจ้าของบอกว่าน้ำไหลลงไหลเข้าช้านะครับผม ตัวใดเนาะ ฟังก์ชันปันมาด ทำไม นี่นะครับ จะปล่อยน้ำนะครับบัดนี้ นู่นนะครับ
อืม
ปล่อยน้ำมาก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับ มาคราวนี้น้ำยังบ่เบิดถังหรอกแต่ว่าจะลองอยากปล่อยน้ำเข้านะครับ
เออเออปล่อยน้ำเขาดูนะ
เปิดสักก่อนนะเปิดสักก่อน ถึงเบิ่งก๊อกนะ
อืม
เปิดนะครับปึ๊บ ปกติมันจะชั่งน้ำหนักแต่คราวนี้มันจะนักน้ำไง
อืม อืมอืม
มันจะมองว่าเป็นมีผ่าลาย
อืมอืม
อืม แต่ระดับน้ำกะ โอ้บออกเนาะ
ฮะ
อันนี้บออกเลย คือน้ำไม่ออกเลยนะครับเนี่ยน้ำจ้อย
ไม่ออกไม่เดียว
เดี๋ยวออกเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
อืมมันตันนะ
ครับมันน่าจะมีการตันนะครับบัดนี้
อืมอืม
ผมก็จะซ่อมตัวนี้น้ำนะครับบัดนี้ เออต้มโซลินอยด์น้ำนะครับนี่
นะเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอึ้งอยู่นะครับไฟเข้าอยู่นะครับนะ เดี๋ยวขอ <coughs> หลังจากที่ผมได้เช็คนะครับโดยละเอียดนะครับโซลินอยด์วาล์วไม่เสียนะครับผมสาเหตุเกิดจากน้ำน้ำไม่แรงนะครับผม สาเหตุเกิดจากน้ำไม่แรงนะครับมาเบิ่ง นี่นะครับ น้ำไม่มีแรงดันนะครับเพราะว่าน้ำนี้ มาจากแทงนะครับ แทงอยู่ไหนไม่รู้นะครับแต่ตรงนี้แรงนะครับอันนี้พอใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย พอใช้ได้เพราะมันตัวนี้มันต่ำนะครับตัวนั้นมันสูงนะครับ น้ำมันไม่ค่อยมีแรงดันนะครับผมเช็คละเอียดแล้วนะครับก็สรุปก็ ต้องทำให้น้ำแรงนะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับโซลินอยด์ไม่เสียนะครับ ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับหลังจากที่ผมเช็คนะครับโซลินอยด์ โซลินอยด์วาล์วนะครับเช็คเรียบร้อยแล้วครับไม่เสียนะครับตอนนี้ผม สาเหตุเนี่ยที่น้ำไม่ไหลเนี่ยเกิดจากน้ำไม่แรงนะครับผมผมลองดูแล้วนะครับ มาดูใหม่นะครับ มาเบิ่งใหม่ครับบัดนี้ อันนี้มาชั่งน้ำหนักนะครับตอนนี้ มาดูครับ นี่น้ำไม่มาเลยนะครับก็เปิดแล้วนะ นี่ น้ำไม่มาครับมันไม่แรงนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำก่อนนะปิดก่อน ดูน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ น้ำไม่ค่อยแรงนะครับเอามืออุดก็นี่ นี่ไม่มีแรงนะครับนี่เอามืออุดได้เลยนะครับนี่ ปกติถ้ามันมีแรงมันจะปี๊ดมันจะปี๊ดปี๊ดปี๊ดนะครับนิ้วเดียวเนี่ย นี่ไม่มีแรงดันนะครับ น้ำนี่ไม่มีแรงดันนะครับนี่ อ่าโอเค สรุปน้ำไม่แรงนะครับอ่ะ มาดูก๊อกนี้นะครับ ตัวนี้จะมีแรงกว่านี้นึงนะครับเนี่ยตัวนี้ นี่ ถือว่าแรงแรงน้ำแรงดันน้ำน้อยนะครับผม สรุปตัวนี้ไม่เสียนะครับเมื่อเช้านี้ซ่อม สายขาดนะครับตรงสวิตช์ฝาถังนะครับมันขึ้น de นะครับ ก็ขอจบเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ